คอนโดน่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ย่านพระราม 4 ราคาเริ่มต้น 10,000 บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดลุมพินีเพลสพระราม 4 กล้วยน้ำไท เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง 28 ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องซาวน่า ที่จอดรถ การรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น BTS พระโขนง เมเจอร์เอกมัย เกตเวย์เอกมัย เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด 29 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีกระจกกั้นระหว่างห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ทีวี โต๊ะทำงาน ชั้นวางของ ในทางซ้ายมือของห้องนะครับก็จะเป็นโซนห้องครัว มีซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า ระเบียง ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า หน้าต่างชมวิว และโซนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ